สวัสดีค่ะ บ้านไหนเจอปัญหาเหมือนพี่ขวดบ้างคะ เห็บหมัดหมาแมวบุกบ้านเป็นปัญหาโลกแตกของคนที่เลี้ยงสัตว์เลยนะคะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากสำหรับการกำจัดเห็บหมัดหมาแมวด้วยวิธีธรรมชาติ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ พี่ขวดก็จะใช้ตะไคร้นะคะ ตะไคร้เนี่ยหลายๆบ้านอาจจะมีปลูกติดบ้านกันอยู่นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีก็สามารถซื้อจากตลาดก็ได้ค่ะ เราจะใช้เพียงแค่ 3 ต้นเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็นำมาหั่นเป็นท่อนสั้นๆแบบนี้ ทุบบุบุเขาสักหน่อยนะคะ ให้ครบทุกชิ้นเลยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทุบบุบุตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตั้งน้ำกันค่ะนำตะไคร้ 3 ต้นที่เราบุไว้เรียบร้อยใส่ลงหม้อได้เลย แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป 350 ml นะคะ เปิดไฟค่ะ แล้วเราก็จะต้มไปเรื่อยๆ ให้เขาเดือดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ ครบเวลา 5 นาทีให้เราปิดไฟแล้วก็นำมากรองเอาแต่น้ำเขาเท่านั้นนะคะ ตัวตะไคร้ก็ทิ้งไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะวางพักไว้ให้เขาเย็นตัวลงสักหน่อยก่อนนะคะ พอเขาเย็นตัวลงดีแล้วคราวนี้ให้เรานำน้ำยาบ้วนปากค่ะ จะใช้ทั้งหมด 1 ฝาแบบนี้นะ จะเป็นยี่ห้ออะไรกลิ่นไหนยังไงก็ได้หมดนะคะ สูตรไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าที่บ้านเรามีเลย เราก็จะผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้ค่ะ พอดูว่าเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ คราวนี้ให้เราหาขวดสเปรย์หรือจะเป็นขวดฟอกกี้ก็ได้นะคะ กรอกน้ำที่เราผสมไว้นี้แล้วลงขวดสเปรย์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำสเปรย์ตรงนี้ไปฉีดพ่นบนสัตว์เลี้ยงตัวที่เราเลี้ยงไว้นะคะ เขาจะไม่มีเห็บหมัดอีกเลย หายเกลี้ยง 100% แน่นอนค่ะ นี่ค่ะอย่างบ้านพี่ขวดนะคะ แมวตัวนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นแมวบ้านพี่ขวดเนาะเป็นแมวข้างบ้านแต่มาอยู่จนกลายเป็นว่าสนิทกันเลยนะคะ แต่บางทีเขาก็จะมีเห็บหมัดติดเข้ามาแล้วก็มาเดินตามพื้นหรือว่าตามกำแพงให้เราได้เห็น พี่ขวดก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ ก็นำสเปรย์ที่เราเตรียมไว้นะ ฉีดพ่นลงไปบนตัวของน้องหมาน้องแมวได้เลยค่ะ แต่บางตัวเขาอาจจะขี้ตกใจนิดนึงนะคะ พอเราฉีดพ่นเขาก็อาจจะกระโดดหนีแบบนี้ค่ะ ก็ให้เราฉีดลงบนผ้าสะอาดสะอาดหรือเป็นผ้าเช็ดตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบไปตามเนื้อตัวเขาแบบนี้ค่ะ ลูบให้ทั่วๆเลยนะคะ ทำแบบนี้ติดต่อกันทุกวัน เห็บหมัดจะหนีกระเจิงแน่นอนค่ะ และที่สำคัญปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงของเราด้วยค่ะ